เป้าหมายที่แท้จริงของการสอบ RT และ NT ตามที่ได้มีการเผยแพร่เฉลยคำตอบการสอบ RT และ NT จากสื่อออนไลน์ สพฐ.ขอเน้นย้ำวัตถุประสงค์การจัดสอบ RT และ NT เพื่อตรวจสอบและพัฒนาความรู้และทักษะของผู้เรียนเป็นรายบุคคล รวมทั้งใช้เป็นข้อมูลในการปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนของครูผู้สอน หรือนำไปใช้เป็นประเด็นในการทำวิจัยในชั้นเรียน รวมทั้งนำไปใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในแต่ละปีการศึกษา การจัดสอบ RT และ NT มีเป้าหมายสำคัญคือ การนำผลการประเมินสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งการสอบ RT เป็นการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทางด้านการอ่านออกเสียง และด้านการอ่านรู้เรื่อง จึงมีเป้าหมายสำคัญในการประเมินเพื่อวินิจฉัยและพัฒนาข้อบกพร่อง ความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน และเป็นการเตรียมความพร้อมด้านทักษะอ่านเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสารของผู้เรียนในการเรียนรู้ในวิชาอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพในปีการศึกษาต่อไป ในส่วนของการสอบ NT เป็นการประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ใน 2 ด้านคือ ความสามารถด้านภาษาไทย และความสามารถด้านคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นการตรวจสอบความสามารถพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งในด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง ครู และสถานศึกษา มีข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ทั้งในด้านที่ต้องส่งเสริมและปรับปรุง ก่อนผู้เรียนจะศึกษาต่อในชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ซึ่งมีความรู้และทักษะที่มีความซับซ้อนขึ้น สพฐ.จึงขอเน้นย้ำการใช้คะแนนและผลการประเมินจากการจัดสอบ RT และ NT ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่แท้จริง ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการประเมินที่ยึดหลักความโปร่งใส ยุติธรรม เพื่อให้ผลการประเมินมีความน่าเชื่อถือและสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ดังนั้น ถ้าสถานศึกษาหรือหน่วยงานใด มีการนำข้อสอบไปเผยแพร่ก่อนสอบจริง หรือนำไปใช้ในการเฉลยที่สร้างความเสียหายต่อองค์กร หรือนำผลการประเมินไปใช้ในทางที่ผิด และส่งผลกระทบต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างแท้จริง ขอให้แจ้งมายังสำนักทดสอบทางการศึกษาสพฐ.เพราะถือว่าเป็นความผิดทางราชการ